คนในเอกโลกแม่นกากวางสิ่งทั้งปวงยอมแปรเปลี่ยน เมียใหญ่เอ้ย ผู้บางคนเกิดมาบ่พอเดือนบางคนตายแต่น้อยได้ลอยฟ้าสู่สวรรค์เด็กน้อย ใน เมื่อนี้เปรียบอาทิตย์เชนพอบุญเองเข็นรัดนนนอกวานานผู้ตายจากนี้ไป พอบุญเคนเอ้ย พอบุญเคนเอ้ย บ่อะไรนำซุ่มแสงลูกและหลานอยู่ทาง บ้านนี้ บ่ห่วงเฮือนทางนี้ตายเป็นผี เอ้ยบ่มี จง เจ้าไปลงปากอ้อเจ้าลืมขอด้วยบักคำนา จางว่าสาธุ สาธุเด้อ สาธุ เด้อเทวบุตรเทวดานิลา น้ำไปเอื่นไปเอื่นเอื่นวิญญาณเด้อ มา นั้นให้ เน คือว่าดวงวิญญาณ โยมพ่อบุญเข็นรัดนนนี่ละเมแม่นอยู่ฝากฟ้าแลเล ให้งูคงดอกไว้คืน จาง บา มา เดือ
มาเด้อ มาเด้อ เจ้าอย่าได้อยู่ซาให้มารับเอาของบุญ ลูกและหลานบ่ลืมบุญลืมคุณให้ด่วนมาสาเด้อเจ้า ให้มาเอาสาธรมีทั้งหมอนสาดเสื่อ มีทั้งของตกแต่งเนื้อผู้สามผ่าแผ่นสำใบ บังสกุลลูกของเจ้านี่ละตกแต่งไว้ทุกสิ่งอย่างนั้นมีหมด หัวใจลูกนั้นลันทดได้นั่งรอคอยเจ้า พี่น้องเฮาไทยบ้านก็พากันเอาน้ำอบน้ำหอมมาส่งสวย คนกำลังย่อยย่อยดอกมาเต้าว่าห่วมบุญเด่นน้องนะ จังว่ามาเด้อ
มาเด้อพ่อบุญเคนเอ้ย จังว่ามา มาถอน ลีเจ้าคำลานอนคอยเจ้านั้นเฝ้าตื่น ให้เจ้าเฝ้าลุกขึ้น มาทาแป้งดอกแต่งตัว มาแต่งตัวโกโก้ขึ้นไปเบิ่งเทิงวิหาร ขึ้นไปเบิ่งฝูงเทวา อยู่สวรรค์วิมานกว้าง และจังว่าในตอนนี้ ควันธูปลอยลง เลี้ยวค่อยๆ คันจางหาย น้ำตาเทียนเอ้ย
มาเด้อ คุณพ่อบุญเคนรัตนนท์ มาบุญเอากุศลกับลูกกับเต้ากับพี่กับน้องเด้อพ่อบุญเคนเด้อ
น้ำตาเทียนไหล หมดมาลายเนาะสูญสิ้น คือจังวิญญาณเจ้าพ่อเคนเอ้ย คือเจ้านั้นเป็นห่วง ปัญหายังเทิงปวง ยังบ่เสร็จกันเรียบร้อยโตเจ้าแม่นด่วนตายนะ จังว่ามาเด้อ
มาเด้อ ง พ่อบุญเคนเอ้ย คันแม่นมาเต็มป่าช้า อย่าได้แวะทางใด ให้ตั้งใจมาหา มื้อนี้ทำบุญแล้ว แม่นว่ามีคนอื่น อย่ามัวเพลินไปแว จงคอยโปรด จงคอยแก้นั้นข้าของดอกปองน้ำ คันแม่นข้าแม่น้ำ ให้เจ้าทั่วเครือไกล ให้เจ้าพายเรือหนีกระดองลอยมาบ้าน ข้ามภูพาน ภูเขาดอกขุนเขาเกินลำบาก ให้เจ้ามาแท้ๆ อย่าแวะข้างดอกวังใด จังว่ามาเด้อ
มาเด้อ มา มาถอน มาฮอดหาดนาดอน เจ้าอย่าได้แม่นางเจ้า มาฮอดดอนหัวนา มาฮอดป่าป่าแต่อย่าแวะเล่นนั่งเฉย อย่าอยู่เซาระวังเกยบ่อนหินหาดและนาดง คันเจ้าหลงหนทางจงรับฟังเสียงของนา มาดีๆ อย่าเคืองแค้น แม่นสังลูกสังหลานคนใดๆ ก็แล้วแต่ จงลุกกะโทษให้อภัยบ้าง อย่าใส่